ออกเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง นั่งตามสบาย วางกายให้สบาย ไม่ต้องพนมมือ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสียนะ หลวงพ่อเป็นแค่เพียงผู้บอกผู้พูดพูดเล่าให้ฟัง พวกท่านจงพยายามทำความเข้าใจกับชีวิตของตัวของตัวเราเอง การเกิดมาเป็นอย่างไร จิตวิญญาณในกายของเราเป็นอย่างไร สติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมา เราจะเอาไปทำความเข้าใจได้หรือไม่ กำลังสติของเรามีเพียงพอหรือเปล่า ลักษณะของความรู้ตัวหรือว่าสติที่ต่อเนื่องเป็นลักษณะอย่างไร เราต้องพยายามสร้างขึ้นมา ส่วนมากก็ไปนึกเอาไปคิดเอา แสวงหาด้วยปัญญาเก่า ปัญญาโลกี ปัญญาที่เกิดจากตัวใจตัววิญญาณ การพูดง่าย แต่การลงมือการกระทำต้องเป็นบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียร เป็นบุคคลที่มีความเสียสละทุกอย่างเลยแหละในชีวิตของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ปรับสภาพ ใจของเรา ใจของเราเป็นอย่างไร ใจของเรามีความอ่อนน้อม ใจของเรามีความอ่อนโยน ใจของเรามีความละอาย เกรงกลัวต่อบาป ลักษณะของความรู้ตัว ที่ต่อเนื่อง ความรู้สึกรับรู้อยู่ที่กายของเราให้ต่อเนื่อง แนวทางนั้นคำสอนของพระพุทธองค์มีมาตั้งหลายร้อยหลายพันปี ซึ่งเป็นสัจธรรม ซึ่งเป็นความจริงที่มีอยู่ในกายของเรา เอากายของเรานี่แหละเป็นสนามรบ เจริญสติเข้าไปรบกับกิเลส ใหม่ๆก็ฝืนใจของตัวเรา ใจของเราชอบคิดชอบเที่ยว หาเหตุหาผลแบบโลกโลก เอามาสร้างขันธ์ห้ามาปิดกั้นตัวเขาเอง การเกิดก็มาปิดกั้นตัวเขาเอง ตัวจิตตัววิญญาณยังมีความอยากอีก ความทะเยอทะยานอยาก อยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียง ทั้งความไม่อยาก ทั้งผักใส ทั้งไม่ผักใส ความเป็นกลาง เป็นอย่างไร ความปกติเป็นอย่างไร อุเบกขาเป็นอย่างไร สัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงในหลักธรรมเป็นอย่างไร เราต้อง สร้างขึ้นมาหรือว่าศึกษา อย่างเช่นการหายใจเข้าออกของเรา เรามีความรู้สึกที่เชื่อมโยงต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาลักษณะของคำว่าปัจจุบันธรรม มีอยู่ในกายในใจของเราหมด หลวงพ่อจะพูดเรื่องเดียวนี่แหละ ไม่พูดเรื่องอะไรหรอก สามสิบปีกว่ามานี้จะพูดตั้งแต่เรื่องเดียว พอเป็นต้นเหตุที่จะเข้าไปดูเข้าไปรู้เข้าไปเห็น นอกนั้นก็มีตั้งแต่ ห่างไกลใจของตัวเราเอง การเจริญสติเข้าไปดูรู้ฐานของใจลักษณะการเกิดการดับซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม ไอ้มองด้วยตาเนื้อมองไม่เห็นนี่มันก็ยากนะ ถ้าเราไม่มีความสนใจจริงๆความอยากคิดอยากมีอยากเป็นอยากไปการเกิดของจิตวิญญาณ บุคคลที่มีบุญมีอานิสงส์ ไม่จำเป็นต้องไปพูดมากเลยรู้จักวิธีการเจริญสติเป็นอย่างนี้กายวิเวกเป็นอย่างนี้จิตวิเวกเป็นอย่างนี้เร่งทำความเพียรทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ความรู้ตัวพลั้งเผลอได้ยังไงรู้ไม่ทันก็รู้จักหยุดรู้จักดับรู้จักละ ใหม่ๆก็อาจจะเป็นการฝืนเป็นการทวนกระแส เพราะว่าใจของคนเราชอบคิดชอบเที่ยวเขาก็หาเหตุหาผลเหมือนกัน หาเหตุหาผลมาปิดกั้นตัวเราเองกำลังสติของเราจะเร็วไวต่อเนื่องชี้เหตุชี้ผล เห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้ารู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าของตัวเราเอง แล้วก็แยกรูปรสกลิ่นเสียงออกจากใจของเราทวารทั้งหกเขาก็ทำหน้าที่ของเขา รู้ ภาษาเข้าใจภาษาธรรมภาษาโลกก่อนที่จะเข้าใจภาษาธรรมภาษาโลกได้ เราก็ต้องเจริญสติเข้าไปจนเห็นใจคลายออกจากขันธ์ห้าคลายออกจากความคิดซึ่งเรียกว่า พลิกจากสมมุติไปหาวิมุตติใจก็ว่างกายก็เบาตามดูรู้เห็นการละกิเลส กิเลสหยาบกิเลสละเอียดกิเลสเกิดขึ้นที่กายหรือว่าเกิดขึ้นที่ใจ เกิดขึ้นที่กายใจส่งเสริมหรือว่าใจปรุงแต่ง ต้องดูรู้ให้เท่าทันหมดทุกเรื่องใหม่ๆก็อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายไม่รู้ว่าพูดอะไร อ่านหนังสือก็เหมือนกันสมัยก่อนเป็นเด็กนี่เห็นหนังสือธรรมะของโยมพ่อเนี่ยเต็มห้องไปหมดไม่รู้ว่าเขียนอะไรไม่รู้เรื่อง พอ จิตแยกรูปแยกนามแล้วไปดูแล้วมีแต่หนังสือที่มีคุณค่าของครูบาอาจารย์ ที่ท่านเขียนเอาไว้รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยนะถึงจะเข้าใจความหมายอ่านแล้วดูน้อมดูใจของตัวเราเอง ใจเกิดกิเลสสักกี่ครั้งความโลภความโกรธ มีกับเราหรือว่าความหงุดหงิดความฟุ้งซ่านต่างๆเราหาวิธีแก้ไขอย่างไร อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง แล้วก็ทำความเข้าใจกับสมมุติทำความเข้าใจกับโลก เราอาศัยสมมุติอยู่อาศัยปัจจัยสี่อยู่ถ้าปัจจัยสี่ลำบากก็ส่งผลถึงใจลำบากบุคคลที่จะเข้าถึงธรรมได้ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศมีความเสียสละเป็นเลิศ จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาล้วนๆทุกคนก็ปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์หาทางหลุดพ้น ทุกคนก็เดินที่จะเข้าถึงความบริสุทธิ์แต่บางคนก็ห่างไกลบางคนก็เดินเข้าใกล้ แล้วแต่วิบากกรรมของแต่ละบุคคลบุคคลบางคนก็ไปได้เร็วบางคนก็ไปได้ช้า จะไปบังคับกันไม่ได้เลย บางทีทั้งที่จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลไม่เข้าใจในวิธีการปฏิบัติไม่รู้ลักษณะที่ตรงก็ห่างไกลไปเลยก็มี ในหลักธรรมแล้วท่านให้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ ละทิฏฐิละมานะละความเห็นผิดอย่าพึ่งมาโต้แย้ง ทำความเข้าใจให้เห็นเสียก่อนท่านถึงบอกให้เชื่อ การสร้างความรู้ตัวที่ต่อเนื่องกันเป็นนี้การดับการอด ทุกเรื่อง ตั้งแต่การขบการฉันกายเราหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก เราดับความอยากได้เราดับความเกิดได้ในต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ แยกแยะได้ <coughs> ตามดูให้ได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเป็นเรื่องของตัวเรา ความรับผิดชอบระดับของสมมุติ การฝักใฝ่การสนใจการแสวงหาการดิ้นรนการสังเกตทุกเรื่องเลยในชีวิต อย่าไปโทษคนโน้นอย่าไปโทษคนนี้จงโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเอง อยู่ตลอดเวลาจะดีจะชั่วเราก็แก้ไขเรา วางหมดนั่นแหละถ้ารู้ความจริงวางหมดแล้วไม่เอาอะไรสักอย่างไม่แต่กายไม่แต่ใจเพียงแค่ดูแค่รู้แค่ทำความถูกต้อง อยู่กับชีวิตอย่างมีความถูกต้อง จนกว่าจะหมดลมหายใจหมดลมหายใจแล้วก็ จบกัน ถ้าใจยังไม่จบก็ต้องไปต่อไปสร้างภพสร้างชาติใหม่ต่อ แต่ก็ขอให้เป็นในกองบุญกองกุศลเอาไว้จะได้ไม่ได้ลำบาก ถึงเรา ไม่จบ มันก็ไปต่อเอาภพหน้าในสิ่งที่พวกเราทำก็พยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมบัญชี บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นอย่าเอาทิฏฐิมานะเข้ามาห้ำหั่นกันกูดีมึงดี อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องแบบพ่อแบบแม่บอก ตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นแก้ไขตัวเรา แก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจากเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องเล็กจากเรื่องเล็กก็ไม่มี ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่ที่นั้นจะรู้ธรรมไปอยู่ที่นี้จะรู้ธรรมอันนั้นยังไม่ใช่ เรา มาอาศัยกันอยู่แต่การเจริญสติการเจริญวิเคราะห์ต้องลงอยู่ที่ใจของตัวเราลักษณะของใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ใจที่ปราศจากขันธ์ห้าปราศจาก <coughs> ความยึดมั่นถือมั่นเป็นอย่างไรการดับการละการทำความเข้าใจใจไม่เกิดใจเขาก็เป็นสมาธิ ใจไม่มีกิเลสเขาก็ว่างเพราะเขาจะเป็นของเขาเอง แต่ละวันตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าใจของเราส่งออกไปภายนอกสักกี่เรื่องเพียงแค่ใจมันเริ่มกระตุกกระติกก่อตัวเท่านั้นแหละเราจัดการกับมัน ความคิดขันธ์ห้าผุดขึ้นมาเขาผุดขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าเราสังเกตรู้เท่าทัน เราก็จะเห็นความจริงของชีวิตก็ต้องพยายามกันนะ รู้จักน้อยๆไปหามากๆล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ อย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลามีความสุขในการดูรู้ใจละกิเลสมีความสุขกับการกับงานทำการทำงานเอาการเอางานเป็นการปฏิบัติละความเกียจคร้าน สร้างความขยันหมั่นเพียรสักวันหนึ่งก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกันเราวันนี้ก็เจริญธรรมเป็นตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอา